ขอกราบสวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ อาจารย์หม้อทุ่งมหาชัยนะครับวันนี้ผมได้นำเอาพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมนะครับ สมเด็จวัดบางขุนพรหมเก่ายุคต้นนะครับเก่ายุคต้นๆเลยนะครับมาท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ วันนี้ผมได้นำเอา พระอยู่ในกรอบนะผมไม่ได้ถอดกรอบด้านหลังมันจะเป็นกรอบ ปิดนะครับหลังไม่เปิดนะครับ นี่ครับดูความเก่าของเนื้อหาสาระขององค์พระองค์นี้นะครับเก่าจริงๆนะครับ เก่าจริงๆนี่เลยครับพระ ตามบ้านนอก เขาเรียกว่า พวกเซียนมันดูถูกว่า เขาดูถูกกันว่า เป็นพระอะไรนะบ้านเก่าๆเสาเซเซเสาโยโย่บ้านพังๆนะครับท่านลองดูเองนะครับว่าเป็น อย่างที่เขาว่าหรือเปล่าว่าเป็นพระปลอมนั่นแหละที่เขาดูถูกเหยียดหยามว่าพระบ้านนอก คนตามบ้านนอกบ้านเก่าๆพื้นกระดานหักๆเสาเซเซเซโยโย่หลังคารั่วๆนะครับว่าไม่มีของดี ท่านลองดูด้วยตาท่านเองนะครับว่าเป็นดีหรือไม่ดีนะครับอย่างที่เขาเคยสบประมาทมาพระองค์นี้นะครับเป็นพระผมใช้งานเองนะครับ เป็นพระผมที่ผมอยู่ในคอผมเองนะครับในสายสร้อยนะครับ นี่ผมให้ดูเลยครับให้ดูเนื้อหาสาระกันเลย ว่าจะสู้พระราคา20 30 ล้าน100 ล้านได้หรือเปล่าที่เขาว่าพระบ้านนอกอย่างของผมเนี่ยเป็นพระปลอมพระเก๊ อยู่บ้าน ผุผุพังพัง เสาโยโย่ เซเซ หลังคาก็รั่วนะครับเขาสบประมาทไว้ผมเห็นเซียนพูดหลายคนแล้วครับผมนั่งฟังเขาพูดอยู่ ผมยังไม่พอใจที่เขานำมาโพสต์ผมตีของเขาได้เลยว่าของเขานั่นแหละปลอมเองครับของผมเป็นพระ ผมว่าแท้นะครับดูในสายตาผมนะครับท่านดูเองเนื้อหาสาระนะครับ พระองค์นี้นะครับผมเคยนำไปโพสต์ไว้หลายโพสต์แล้วครับท่านลองดูนะครับ อย่างที่เขาเคยว่าเป็นพระปลอมเป็นพระ อยู่กับคนจนนะครับคนจนบ้านเก่าๆหลังคา ก็รั่ว เสาก็ เทจะล้มประเภทนี้ครับบ้านที่อยู่นะครับไม่มีของดีเหมือนของเขา ผมเห็นเซียนท่านหนึ่งเคยพูดเคยด่าเคย สบประมาทนะครับเคยสบประมาทว่าพระคนบ้านนอกยังไม่มีของ ไม่มีพระแท้ไม่มีของจริง แล้วท่านก็ลองชมได้สายตาของท่านเองนะครับว่าพระของผมนี่มันแท้หรือมันเก๊หรือเพราะว่ามันปลอมนะครับพระองค์นี้นะครับ ผมเคยโพสต์ไว้หลายโพสต์แล้วนะครับพระของผมเอง พระอยู่ในคอผมนะครับดูเนื้อหาสาระท่านก็รู้แล้วว่า ดูเนื้อนะครับ ดูความเก่านะครับ ผมไม่ได้ทำให้เก่านะครับพระผมสภาพแบบนี้จริงๆนะครับ ท่านผู้ชมดูแล้วก็ติชมได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะสอบถามแล้วหลังไมค์ได้เลยนะครับ 0946204471 นะครับ 0946204471 ติดต่อเบอร์ไลน์ได้นะครับและเบอร์ หลังไมค์นะครับ นี้กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์ ได้นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ